ไปล้างถ้วยปลูกกันเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปล้างถ้วยปลูกกันนะครับ หลังจากที่เราเก็บผักเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการล้างถ้วยปลูกนะครับ ล้างเศษผักที่เขาติดออกมากับถ้วยปลูกนะครับ โดยวิธีแรกเราจะเปิดน้ำแช่ไว้ก่อนสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เพื่อที่จะให้เศษผักเนี่ยเขาได้อ่อนตัวหรือคลายตัวนะครับ หลังจากที่เราแช่ไว้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการล้างกันเลยนะครับ โดยวิธีการล้างนะครับ เราก็จะใช้ ฟองน้ำนะครับ หรืออาจจะแค่ใช้มือซาวๆนะครับ หรือว่าอาจจะใช้ตรงเป็น แปรงขัดก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีใช้ฟองน้ำก็ได้นะครับ หรือ อ ฝอยขัดหม้อนะครับ หรือที่ล้างจานก็ได้นะครับ ขัดขัดออกไปอย่างนี้นะครับ ขัดเสร็จแล้วก็เห็นไหมครับ เศษต่างๆก็จะหลุดออกมา นอกจากนั้นนะครับ นอกจากจะมีถ้วยปลูกแล้ว สิ่งที่จะต้องล้างตามมานั่นก็คือ ฝากล่องนะครับ ฝากล่องโฟมนี่ครับ แล้วก็ล้าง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 เข้าไป นะครับ โดยใช้น้ำเปล่าฉีดแล้วเราก็ใช้แปรงเนี่ยนะครับ ขัดขัดออกไปนะครับ สิ่งที่เป็นสกปรกดำๆก็จะหลุดออกไปเห็นไหมครับ ก็จะเหลือเป็นแค่ ฝากล่องโฟมขาวๆแบบนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆไม่ยากเลยใช่ไหมครับ